นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สองร้อยสี่สิบ คน ได้มาเข้าค่ายอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อพัฒนาศีลธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตให้กับเยาวชน โดยภายหลังพิธีเปิดการอบรมแล้ว พระอาจารย์ได้เทศน์สอนธรรมะ พร้อมทั้งนำคณะครูและนักเรียนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทีมงานได้ให้การอบรมในครั้งนี้ จากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องศีลห้าและองค์แห่งศีล กฎแห่งกรรม นรก สวรรค์ มารยาทชาวพุทธ ความดีสากลห้าประการ และการภาวนา ซึ่งนักเรียนต่างตั้งใจรับฟังธรรมะที่พระอาจารย์เทศสอนเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับการเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างสนุกสนานและประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ เพราะเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรักพระพุทธศาสนากล้าแสดงออก และได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญคือเป็นการเชื่อมหลักบวรบ้านวัดโรงเรียนค่ะ